สวัสดีจ้า กินก๋วยเตี๋ยวนำกันเด้อ แม่ณีซื้อก๋วยเตี๋ยวมา กินให้ได้กินกันไปเนาะพี่น้อง แต่ว่าสิ ซื้อมากินเทื่อละ บ่อยากกินหลายดอกพี่น้อง เพิ่นใส่น้ำตาลหลายหลาย แม่ณีก็ย้าน ประหยัดเลยซุมื้อนี้กับการควบคุมน้ำตาลน่ะ บ่อยากกินอันนั้นที่มันแสลงแม่ณีก็บ่อยากกินเลย ซั้น ผลที่ตามมามันคือแบบ ดูแลสุขภาพดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยแบบนานนานครั้งคงจะบ่เป็นหยังซี้นะ กินหยังก็ได้ที่แบบบ่ต้องใส่น้ำตาล ใส่พริกป่นเยอะเยอะ อืม น้ำส้ม เอ้ย น้ำส้มบ่ต้อง เพราะเป็นต้มยำอยู่แล้ว มาเด้อจ้าเด้อ วันนี้แม่ณีกินแต่เช้านี้ ปกติก็บ่กินดอก เพราะว่ากินกาแฟมาแต่บ้านเนาะพี่น้อง แต่วันนี้นึกอยาก <laughs> ไปเฮ็ดกินซะบ่อยู่บ้าน เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินก๋วยเตี๋ยวซะบ่ หรือขนมจีนดี อืม ต้มยำ มาเด้อจ้าเด้อ มากินนำกัน เขาเจ้าพากันไปข้างนอกแม่ณีอยู่ผู้เดียว บ่อยากกินข้าวแหมพี่น้อง แปลกจัง คันบ่กินตอนซื้อมาไปโดนๆไปมันเย็นมันก็บ่แซ่บเนาะพี่น้องนะ มาเลยอย่าหาว่าแม่นี่บ่เอิ้นเด้ ฮ้อนเนาะพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวเจ๊ มากินก๋วยเตี๋ยว แซ่บแฮงบ่เอิ้นเอาไผ มากินอ่างพี่น้องซื่อดอกจ้ะ แซ่บหลายเลยบ่เอิ้น <laughs> จะนี่ไว้ที่นี่นะพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่ ไปฮอดบ้านบ่ได้เด้อสิถ่ายพี่น้องมันก็คัก สวัสดีจ้า